Dễ mà. Thôi mặt kia Dễ mà. Thằng mặt thằng dưới kia, mặt cái Phá rong, ừ. Ừ. cột thằng mặt mặt dễ mà, mặt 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 nào โอ้โอ้โอไม่โดนยิ่งพ้สถึงไม่โดนนะโอ้แต่แล้วมือขันได้หนาเลยครับตอนนี้ฝนตกนะครับ เดี l, <tr> ๋ยวหันเลาะจับกบนะไอ้ทีนะกบจับง่ายนะครผมกระตุกแบบนี้ครับไปครับไปลุยครับจะได้หรือเปล่านะครับผมกบเจี๊ยบนะครับผมอย่าหนี้ผมเระตุกไอ้ทีนะใหญ่ะเหญ่มากครับผมโหูยโอ้ยนะครผม để máng lên này các bạn ơi, cục rơm dài đấy hông?

là uhm. Nhà kia có điểm mãi gì Ừ. Cổ chữa mại chứ.

เยอะมา้นเทียบเลยเดี๋ยวมากิโลครับกิโลกพอๆกันทีครับอ๋อขบเยอะมากหิวไปแล้วให้ตาย

เี็บเลยไหนวันเสี้ยโหใหญ่ใหญ่อู้อูโอ้ยมือไม่โดนเล้สิถงไม่โดนเหโอ้แต่แล้วมือหึขันได ngả lời em ngả như thế nào, tém lời Đó Ồ Ê <laughs> cục cục ăn Cục ngay luôn, còn tục nào Ồ Ừ เดี๋ยวฮะนี่โอเคครับ dia ขบเยอะมากหิว ไม่โดนเลยพีุ่ณไม่โดนับโ,โอ้แต่เล้วมือขันได้หนาเลยตรงหนาถึเงี้ยเต็มเลยโอ้โ้โอ้โกุ้อ้ phần cũng được cục mãi kia chập ngay luôn rồi. còn tục nào khổ ôi luôn nào Ok không hết